ไม่ใช่หมีกระหม่อมฉันตัวอัปปาก้า
มึงจะลองนั่งบัลลังก์เหรอ
Yes sir
มั่นใจ
แม่นแล้ว
ไม่เห็นแล้วเขาโดนถีบลงมา
ตี
อ้าว ถ้านั่งได้เนี่ย มอบให้เลยบัลลังก์
แต่กระหม่อมฉันคิดว่าการจะนั่งบัลลังก์นั้นควรจะเลือกมเหสี
ไม่เห็นสีนั่งด้วย
ใช่
เจ้ามีแล้วเหรอ
มันถึงจะสมบูรณ์แบบเจ้าที่เจ้าทางเขาถึงจะชอบ
อ้าวคนไหนวะ ไปตามพระมเหสีมา
ถ้าหากข้านั่งได้และเจ้าเป็นมเหสีของข้าจริงข้าจะเปลี่ยนมงกุฎให้กับเจ้า ดูสิ
กราบพระ
มงกุฎของท่าน ยังเล็กกว่าจมูกของเจ้าเลย
เออจริง
กราบพระบาท พระสวามี
ยังยัง แค่ดูใจกันเฉยๆไม่ถูกใจเดี๋ยวกูก็ทิ้ง
เดี๋ยวมันเป็นเจ้ามันอาจจะประหารมึงก็ได้
ว่าที่พระมเหสี ขออยู่เคียงข้างกระทูลกระหม่อมเพคะ
นี่หรือว่าที่พระมเหสี
พระเจ้าค่ะ
เอาลองนั่งดูซิถ้านั่งได้มอบไปเลย
เสมอควง
เสมอควงซะด้วย แหมมึงจะใส่มือทำไมวะ
นี่มึงเรียนมาจากไหนกันเนี่ยลำมึงเนี่ย
นี่
โอ้โห
แหมมงสุดเลย
แม่แล้วพระมเหสีเนี่ยมือเท่าใบลานใช่ไหม
ไม่ใช่เป็ด
โอ้โห ไหวไหมเนี่ย จะอยู่ได้สักกี่ปีอรซอน เมื่อกี้ยืนเฉยๆยังล้มทับกระเป๋าแต่งหน้าเลย
พอแก่กว่าเขาแล้ว
นี่เล่นทั้งกลางวันกลางคืนหน้าไม่มันเลยนะ
<laughs> แล้วเข่าแตกได้ โอ้โหทุ่มเท
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มันหลอกขาบแล้ว มาเร็วพระมเหสี มเหสีค่ะ
เออ
เจ้าไม่เจ็บปวดอะไรใช่ไหม
กราบพระบาทเพคะ
เป็นใหญ่
เมื่อกี้ว่าที่พระมเหสี พนั่งปุ๊บเหมือนมีใครมาผลักเพคะ
ใคร
เจ้านั่งฝั่งนั้น
มือพระหนักมาก
เจ้านั่งฝั่งนั้นแล้วโดนผลักเหรอ
เพคะทูล โอ้ยไม่ใส่แม่งละ มันฉันนั่งไม่ได้เพคะ
เช่นนั้นแล้วเจ้าจงมาอยู่ฝั่งข้าเถิดข้าจะไปนั่งแทนเจ้าข้าจะเจ็บแทนเจ้าเอง
กราบพระบาท
ไป
อาจจะผิดทิศกันก็ได้ อ้าวเปลี่ยนที่ใหม่
เอาเอาเอา
สู้เว้ย เออสู้ผีด้วย
กูทนมานานแล้วนะ โอ้โหเต็มเต็มเลย
ใหญ่เจ้าไม่นั่งเทียงข้างพระที่ข้า
กราบพระบาทเพคะ
เป็นไร
เมื่อกี้ส่งไม่พยั้งตีนเลยเพคะ เต็มเต็มโดนพระหัวไหล่ พระหัวไหล่แทบสุดเลยพระเพคะ
ถ้าพระหัวไหล่เจ้ามีค่อยดีแล้วฉะนั้นเชิญเจ้าลงไปพระข้างล่างเถิดนะพระมเหสี ข้าจักทำการครองราชย์
โอ้ย มึงก็พูดกับมันไปเลยให้มันลงมา
แล้วตกลงกับเขาก่อน
หม่อมฉันขอย้ายไปอยู่ฝั่งตรงนั้นอีกสักพระเพคะ
ถ้าเกิดตรงนี้เจ้าเหมาะสมพระแล้วหรือ ข้าจะมอบหน้าที่นี้ให้กับเจ้าละแฮ
มึงไปเอาศัพท์ไหนมาใช้กันเนี่ย
นั่งตรงนั้น อ้าว
เฮ้ยอย่าบอกนะมันเป็นเจ้าได้เนี่ย
มาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เห็นละ ไม่
โอ้ยรักรักเมียเนาะ แม่ขอผีอีกที มึงก็สนุกตีเลย
มันนิ่มดีอะ
แน่ทีถึงขนาดนี้มันต้องมาไหว้กูก็ได้อีผี
ลงไป
ผีเห็นผี
แกเป็นใครนะ
ว่าที่พระมเหสีของพระองค์ท่าน
ลงไป ไม่เห็นสีตัวจริงมาแล้ว
อะไรนะ
เหสีตัวจริงมาแล้ว
พระมเหสีตัวจริง
ลงไป
แล้วก็จะมานั่งบ่นแล้วมานั่งร้องไห้ขอคืน
ไป
มึงกูกูอาย
อยู่นี่
และอันเล็กหาไม่เจอด้วย
แหมยังกลัวหายนี่เดี๋ยวกูไปซื้อให้ที่บ้านหมอรักสัตว์
นี่แกเห็นฉันด้วยเหรอ
เห็นจ้ะ
เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าแก ว่าแก
แกอะไร
คือ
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 คืออะไร
คืออะไรนะ
<laughs> นั่งลงฉันเห็นแล้วมานั่งคุยกันก่อนดิ
เออ
อ่ะเนี่ย คนนู้นมานั่งก็ออกมาถีบคนนี้มานั่งก็ออกมาถีบยังไงกันฮะ
ไม่ใช่อะไร
มันอะไร
รัตนบัลลังก์แห่งนี้ต้องคำสาปไว้ถ้าใครไม่ใช่รัตยาตัวจริงเนี่ยนั่งไม่ได้
อ้าวแต่ว่าบัลลังก์มันต้องมีเจ้าของถ้าเกิดไม่มีเจ้าของมันก็รกร้าง
ก็ไม่เห็นมีใครนั่งได้เลย
ก็ลูกหลานมาเต็มบ้านเต็มเมืองดูที่
ใครล่ะไอชุดชมพูก็ไม่เอาแล้วอ่ะ
นู่น ทำไมอ่ะ
ฉันจะเข็ดตีนไปแล้วนะ นี่ทำไมไม่ให้ชุดน้ำเงินนั่งบ้างเหรอเนี่ยนะ
อยากจะให้เขามานั่งไง
โอ้โหอีนี่อีนี่ที่เจนตินี่จ้าใช่ไหมเนี่ย บัลลักกักเลย กูนึกว่าแม่เจนนี่
เอ๊ะ
ไม่ให้มันนั่งบ้างแล้ว
ทำไมเราจะเอาเขามานั่งทำไม
กูจะรัวถีบก็ถามทีเลย
ครับ
หัวเขาฝากมา
อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้
ว้า
ใคร
นี่นี่
ใคร
นี่
ใคร
หมูอ้วนไอ้อ้วนนี่ ไอ้อ้วนนี่นั่งได้นี่
เขาพร้อมแล้ว
หมูอ้วนหมูอ้วนเนี่ย
เขาชื่อตัว
ตัวอ๋อน้องตัวเนี่ยตัว
องค์ณรังสรรค์
น่าสงสารเออ
ไม่จะเรียกเขามานั่งไม่ต้องออกมาถีบแล้ว
เฮ้ยยังไงอะจะให้มานั่งแล้วไม่ออกมาถีบมันอะไรอยู่หรือเปล่ายังไงมีของแลกเปลี่ยนกันบ้าง เครื่องเซ่นไหว้ให้ฉันได้บ้างไหมเล่า
หมูเห็ดเป็ดไก่
เออได้เลย
ข้าวเหนียวสองลิตรขนุนลูกหนึ่ง
ตามนั้น
เดี๋ยวทำไปให้
เอาน้ำด้วยน้ำสมัยใหม่ที่เขามีฟ้าชิงโชคไอ้น้ำชาอะไรที่เขาเรียกกันไอโออีปิอะไรนะ
อีชี
เออไอโออีชิแล้วหน้าฉันดำไหมคล้ำไหม
เออ ก็ค้ำอยู่
เหี่ยวไหมเนี่ยแก่ไหมเนี่ย
พอได้
สมัยนี้ครีมไม่น่าจะไหวแล้ว
ต้องฉีด
ขออะไรที่มันฉีดเข้าไปแล้วตึงๆ
โบท็อก
เออโบท็อกเออแต่ฉันเคยจำได้นะฉันเคยฉีดมาแล้วข้างละร้อยยูได้
จริงเหรอ
ร้อยยูเลยนะเนี่ย
ฉีดที่หน้าเนี่ยนะ
ฉีดที่หน้าแต่ไม่รู้ไปถอกที่ไหนมา
เออ ก็ที่หน้าเขานี่แหละมันตึง
ให้ฉันทุกอย่างแล้วฉันจะไปออกมาอีกเลยตกลงตามนี้นะ
ได้เลย โชคดี
เอออ้วนอ้วนฉันหน่อยหน่อยหน่อยแถวได้ครับ
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะก็เดินไม่จะแวะอำเขาอีก
แหม
เฮ้ย
ผีอำ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นักวังน้อย
อย่าบอก มันนั่งได้แน่นอน
ตายแล้วเว้ย วุ้ยว่าเก่งเขาว่ามึงนั่งได้
ขอเดชะมหาเล็กอัปปะก้านั่งไม่ได้
มึงชื่ออะไรแน่เนี่ย
อัปปะก้า
อัปปะก้า
แต่มึงก็นั่งนานอยู่นะ
นั่งนานที่พระเจ้าข้าเพราะอันยี่สิบ
ทำไม เอ้ย คนละเจ้าแล้วนั่งไม่ได้
แต่ว่าองค์นั้นรังสรรค์ยังไม่ได้ลองนั่งเลยพระองค์
เออ
องค์นั้นรังสรรค์
เฮ้ย
มา
นา
เออ
ลองนั่ง
รังสรรค์ยังไม่ได้นั่งเลยนี่หว่า
ไม่ต้องก็ได้
นารังสรรค์
พระยาเสด็จพ่อ
จะเลือกพระมเหสีไปนั่งด้วยไหม
ไม่เป็นไรเกรงใจ
เหลือเจ้าคนสุดท้ายแล้ว
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
พ่อจะให้เจ้า ลองนั่งบัลลังก์แห่งนี้ดู ถ้าตัวเจ้านั่งได้ ตำแหน่งประมุข พ่อจะมอบให้เจ้า
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ แล้วเสียงสัตว์ อธิษฐาน
โชคดีลูก
อธิษฐานในทันใด ถ้ามีบุญสมดังใจ จงช่วยดล
นั่งไม่ได้ เดี๋ยวมันก็โดนถีบลงมาเด็ดแม่
เสด็จแม่
ไอ้บาสไปถึงไหนแล้ว
ขับกลับอยุธยาไปแล้ว
ประกาศเชียร์หน่อยสิจานเต๋า
พบแล้ว เจอแล้ว พระเอกหุ่นงามรำสวย หน้าทนุถนอม พระเอกนักรำจากจังหวัดอ่างทอง หน้าเวทีก็ลำ ก่อนทำการแสดงก็ลำ ก่อนจะนอนก็ลำ
นอนก็ลำอ่ะ
ขยันเนี่ย
เข้าห้องน้ำไปยังลำ
โหไม่เลอะคอหานไปหา
วันนั้นตกใจมาก
เป็นไง
เราไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำ
เออ
เปิดประตูพางไปเจอไอ้ตัวลำ
เหมือนท่านี้เลยเหรอ
เด็กนาฏศิลป์โดยสายเลือด
นาฏศิลป์ดูเป็นไง โอ้โห คนอื่นอาจจะมองว่าไม่น่าคบ
ครับผม
เพราะว่าเหลี่ยมจัดเป็นไง
เหลี่ยมการรำ
เหลี่ยมการลำแต่ว่าเขาเป็นคนดีมีวิชา
สุดยอด
เขาสามารถเสกควายธนูเข้าท้องได้
คนละวิชา
ไม่ใช่ อันนั้นไสยศาสตร์แล้ว
ฮะ เป็นคนมีกายศาสตร์อ๋อเขาชื่อน้องตัว
ไสยศาสตร์
ลูกอรุโนไทยอเนกลาภเจริญ
มึงเพิ่งนึกขึ้นได้ชื่อมันเนี่ย
อำนานไปหน่อย
มาแล้วครับ ดวงวิญญาณของเราครู
อะไร ไอ้จะมาจับทำไมเนี่ย
มาส่งเดชส่ง
ทำไม
ไม่ดูหลานเลยเนี่ย
ฮะ เออไอ้นี่มันนั่งได้
เออ
ไอ้โชคดี
น่ารังสรรค์
พระยาเสด็จพ่อ
เจ้าได้บัลลังก์แห่งนี้ได้
นั่งได้แล้วพระยาค่ะ
นี่เจ้าเป็นรัชทายาทตัวจริงของสิงห์โน
แม่
<laughs> พ่อดีใจ
ใจมาก
ที่ตำแหน่งนี้ มาอยู่ที่เจ้า เอาละ ในเมื่อนางสันนั่งได้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้ากฤษณา จะขอสละราชสมบัติ
พี่
จากข้าเป็นณรังสรรค์ปกครองสินุโรสืบต่อไป
ทรงพระเจริญ
โชคดีลูกพ่อ
พระยาเสด็จพ่อ
แล้ว
ขอบพระคุณมากพระ
แล้วลูกอ่ะ
เข้า
ยาค่ะ
เสด็จพ่อ
พักได้
ที่โทษตัวเองนี่แหละ
โอ้ย
แม่ดีใจด้วยนะลูก ดีใจด้วยนะจ๊ะสองคนแม่ลูก
พระยาเสด็จแม่
อย่าลืมนะ วันนี้นั่งได้ไม่แน่วันหน้าก็อาจจะลงได้เหมือนกันนั่นแหละ ไปกินนมนอน ฟังแม่นะลูกนะ อย่าสนใจคำพูดของใครทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดแม่ไปพักก่อนนะลูก
รับได้เกล้าเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันยินดีด้วยนะเพคะ
พี่ขอบใจเจ้ามากนะที่อยู่เคียงข้างพี่มาตลอดเจ้าไปเข้าพักเถอะน้อง และแล้ววันนี้มันก็มาถึง ไอ้ราชครูรัติการ ในเมื่อมือตะบัดสับกับกู วันนี้มึงกับกู จะได้เห็นดีกัน